เหมือนมันเยอะ อืม สาวๆดูสาวๆดูสาวๆดูสาวๆออกกำลังกาย
ไปได้รอบนึงก็โอเคแล้ว
เราต้องเดินซอยอ่ะเนี่ยถ้าเราอยากได้สองรอบเราต้องเดินซอยนะเนี่ย
ใช่
ถ้าเราไม่ซอยไม่น่าจะได้อะต้องหัดซอยก่อน ซอยยังไงวะ <laughs> ซอยยังไงวะนี่ซอยแบบเนี้ย ซอยแบบนี้ซอยยิกยิก ซอยก่อนนะ ซอยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้สองรอบ เพราะว่าตั้งใจเอาไว้สองรอบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าวิ่งก็ไม่ไหวอ่ะ เพราะว่ามันคล้องสายอันนี้ไงคล้องโทรศัพท์ด้วย กลัวโทรศัพท์
เดินไปเรื่อยๆค่อยๆไป
ให้เพื่อนดูไม่รู้เพื่อนจะดูหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่เหงาแล้ว
ใช่มันมีโทรศัพท์ไง
มีโทรศัพท์เครื่อง
อยู่คนเดียวก็คุยได้ทั้งวันเลย มีเพื่อนทางนี้แหละโซเชียล
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องการเพื่อนแล้วนะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอยู่
ใช่ใช่ใช่ เพื่อนตัวเป็นๆเราก็ไม่รู้เนาะมันจะเป็นยังไง อันนี้เพื่อนตัวปลอมๆอยู่ในนี้ <laughs> นี่ตัวจริงจะเป็นยังไงอะ ดูตัวปลอมไปก่อนแล้วกัน เอ้าไอ้จ๋า ไอ้จ๋านี่หว่าเนี่ย ใช่เปล่าคนรู้จักกันหรือเปล่าวะคนนี้ เหมือนใช่นะแต่ก็ไม่กล้าทักเขากลัวผิด แฟนของเพื่อนไง ใช่เปล่าวะใช่เปล่าวะ นี่แหละการทักคนเนาะบางทีเราทักเขาเขาทำหน้าแบบไม่รู้เนาะ เราจะทำหน้าไงอะ <laughs> บางทียิ้มใส่แบบเขาไม่ยิ้มใส่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยกล้าทักเลยนะ บางคนเขาบอกว่าอุ้ยเห็นแล้วไม่ยอมยิ้มใส่เลยอ่ะ โอ้ยเราเจอมาแล้วไง
ใช่ป่าวะ
เออใช่แต่เมื่อกี้นี่มันคุ้นมากเลยนะ ตอนเรียนกศนไง แฟนของเพื่อน โอ้ยต้านลมเลยเนี่ยต้าน
ถ้าไม่มีลมเหมือนเราแตกหัก
เสื้อตัวนี้มันนี่ด้วยมันนี่เหงื่อด้วยนะ มันไล่เนี่ยเหงื่อดูเหงื่อออกเต็มเลย
อยู่เครือสหรัฐก็ดีมันมีสวนมีสระมีอะไรให้เรา
โอ้ยสระ
มาเที่ยวมาอะไรได้
ก็ไม่ค่อยกล้านั่งเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้คนเยอะเนาะ มากินเหล้าเนาะ เหล้าเปิดเพลงฟัง
มันมีที่พักผ่อนไงเครือสหรัฐ
มีตลาดมีอะไร
มีตรง
สะดวกสบาย
มีสวนพระพรหมให้ไปเที่ยว
คนไม่ค่อยมีนะสวนผมเนาะเงียบดีเนาะ
เนี่ย นั่งสบาย
โอ้ยนี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกส่วนมากจะอยู่แต่ในรู <laughs> ส่วนมากจะอยู่ มนุษย์รูไปแล้ว นอกจากมาตลาดเลย ไม่ได้เคยออกมาเดินเออระเหยข้างนอก
ผมยาวกว่านี้อีกหน่อยได้เลย
อุ้ยกลุ่มนี้ อยากเข้ากลุ่มหรือเปล่ากลุ่มนี้ โอ้ยเลยครึ่งแล้ว <coughs> ตลาดนี่นะหิวก็แวะตลาด
อืม
เออเอาตังค์มาอยู่เนี่ย
แล้ว มันสะดวกสบายอยู่บ้านเราไม่ดีเราแถวบ้านเราไม่มีหรอกนะ
เหรอใช่ใช่ใช่ อุ้ยเอาตังค์มาหรือเปล่าว่าจะซื้อดอกไม้ไม่ใช่ซื้อของกิน ดอกไม้ไหว้พระสักหน่อยพรุ่งนี้ เออวันพรุ่งนี้วันพระเนาะ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยวันนี้ ดูคอมเมนต์สิ คุณเสืออะไรเนี่ยคุณเสืออะไรนะ ไม่ อะไรวะเดี๋ยว ไม่เลี้ยง อะไรผ้าเริ่มหมออะไรวะเหรอ ไม่เสื้อผ้า อะไรวะ อะไรวะเดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่ง อ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง ไม่เสื้อผ้าเริ่มเหรอ ถ้าออกแบบ นี้ตั้งนาน ทำไมอ่ะ ป้าบอลผมได้ ดังในช่องอื่นมาผมไป ดังในช่องอื่นมาไปดังในช่องไหนไปด่าเขาเหรอ ยายว่าเหมือนหนูไปด่าเขานะ ใช่ไหม